ได้ยินคุณครูไหมคะ
นี่บอกยายฝนดูนี่
เพื่อนคุณนิมมาแล้ว
ได้คุณนิ่มไหมยัง
ได้ยินยัง
สวัสดีคุณนิ่ม
ได้ยินค่ะ
โอเคค่ะ
ได้ยินครับ
เพราะ
เมื่อตอนบ่ายเมื่อตอน
เจ๊ได้ยินป่ะ
ว่าวันนี้คุณครูลองสร้างเกมขึ้นมาใหม่เนาะแล้วทีนี้ก็เลย
ยายหนูไปฉีดวัคซีน
ลองทดสอบระบบตั้งแต่เช้าเลยแล้วก็จะเอกกับนักเรียนหลายคนเลย <laughs> โอเค
สวัสดีครับคุณครูคุณครูครับ
สวัสดี ครับ
ไม่ควร
หนูก็เอาลูกเพื่อนออกไปดีแล้วก็เข้าหาครูดี
คุณครูครับผมถามหน่อยครับว่าวันนี้เรียนอะไร
ออกเลย
วันนี้ผมอยู่ที่บ้
เคน
วัน
า
โด
นี้
น
วันเสาร์นะคะวันเสาร์เราจะเรียนเฉพาะวิชาภาษาไทยกับคณิตศาสตร์เนาะส่วนวันนี้
โอ้ เออ นี่ไงคุณครูเออ
เราจะเรียนวิชาภาษาไทยแต่ไม่มีงานให้ทำนะคะแต่จะเป็นเล่นเกมใครอยากเล่นเกมบ้างเอ่ย
ผมอยากเล่นเกมผมอยากเล่นเกมครับคุณครู
ตอบดิครูก็ถามแล้ว
ถ้าอยากเล่นเกมจะต้องตั้งใจเรียน
นี่แหละไม่เป็นไรก็ดู
อยากเล่นเกม
ก่อนเนาะ
เพื่อนก็ได้ดูเรียนอย่างนี้
เดี๋ยวตอนนี้รอเพื่อนสัก2 นาทีก่อนนะลูกเนาะ
ผมอยากเล่นเกมอยากเล่นเกม
ใช่ค่ะ
คุณดีครูเอาเพื่อนไปก่อนนี่ครูครูให้เล่นเกมมาฟังอ้าวคุณครูว่าไง
ถ้าใครอยากเล่นเกมต้องตั้งใจเรียนก่อน ถ้าตั้งใจเรียนจะพาเล่นเกมเลย
โอเคครับคุณครู
โอ้ เน็ตค้างเหรอ
เอง
สวัสดีค่ะ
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 เดี๋ยวมาเล่นกบเอาเร็วเรียนนี่
ก็ฉีกแรงกระดาษก็จะ
ไหนใครรู้จักสระอือบ้างยกมือ
ละอือทำไมใช้หน้านี้
สระอือมีหน้าตายังไงไหนเล่าให้ฟังสิสระอือเป็นยังไง
ไม่ต้องใช้อ่ะมันติดเยอะ เรียนจ้ะไม่ต้อง
สระอือ มีสองขีด
เหมือนลูกตามีขีด
มีขีดเอ่ย
หนึ่งลูกกระตามีขีด
วันนี้เรียนระวังครับ
มีหนึ่งหรือสอง
เหมือนสี่เหลี่ยม
คุณครูครับวันนี้
ขีด
คิ้ว
อะไร
หนึ่งคิ้วมีขีด
อะไรกันครับวันนี้เรียนอะไรกันครับ
อ่านเลยไหมคะ ตอนนี้เราก็เขียนแล้วนี่ก็เขียน
สระอือมีกี่ขีดถามคำถามก่อน
สระอิแต่มีสองขีดครับ
สอง
มี
เขียนหน้า
ขีด
สองขีดถูกเก่งมากเลย
นี้สองขีด
ครับวันนี้เรียนอะไรกันครับ
แล้วสระ แอ สระแอมีกี่ตัว
เขียนหนึ่งสองสาม
มีหนึ่งหรือสอง
วันนี้เรียนอะไรกันครับ
สองครับสอง
สระแอเหมือนหน้าตาเหมือนกับสระเอไหม
เหมือนครับ
แล้วสระเอมีกี่ตัว
คือหนึ่งตัวแต่
มีหนึ่งตัวครับ
แต่สระแอมีกี่ตัว กี่ตัวเอ่ย
หนึ่งตัว
เออสองตัวอ่ะ
สองตัว
ก่อนที่เราจะไปเรียนกันเนาะเดี๋ยว
สองตัว
มีเพลงให้ฟังนะคะเดี๋ยวตั้งใจฟังเนาะเดี๋ยวมีคำถามถามเนาะ
เรามาเรียน คำที่ออกเสียงอือ ดูสิคำอือมือคือสื่อคืออือมีอเคียงข้าง ดูดูดูคำอือ ที่มีนอสะกด ยออือนอยืนปออือนอปืนนอเคียงข้างแทนอ เร็วเร็วเร็วไวไว รวบรวมไว้เสียงอือ ยืมลืมกลางคืนเริงรื่นตื่นเถิดคำอือมีมากมาย เรามาเรียน คำที่ออกเสียงอือ ดูสิคำอือมือคือสื่อคือ อือมีอเคียงข้าง ดูดูดูคำอือ ที่มีนอสะกด ยออือนอยืนปออือนอปืนนอเคียงข้างแทนอ เร็วเร็วเร็วไวไว รวบรวมไว้เสียงอือ ยืมลืมกลางคืนเริงรื่นตื่นเถิดคำอือมีมากมาย สระแอมีอยู่มากมายเด็ก ทั้งหลายเอาใจใส่ ดูให้ดี สระแอ มีไม้หน้าสองรูปนี้ มาดูสิแต่แท้แลมีสระแอ มงสะมงสะ แซะมงตะลุมตุมมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง สระแอสระเสียงยาวเมื่อถึงคราวมีตัวสะกด ดูสดใส แต้มสีแดงกลางแจ้งแบ่งปันให้ ดูสินั่นไงแก้วแล้วแรงแรงมีสระแอ มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง
โอเค ได้ยินคุณครูไหมลูก
ครับได้ยินได้ยิน
เสียงเพลงขาดหายหรือเปล่าเอ่ย
ยังไม่ได้ยินเลยครับ
แบบ
เสียงเพลงมันขาด
ได้ยินครับคุณครูได้ยินครับคุณครู
อ๋อ วิชาภาษาอังกฤษเดี๋ยวเตรียมไว้เรียนกับครูแป้งเนาะเดี๋ยวตอนนี้เราเรียนวิชาภาษาไทยก่อนเนาะลูกเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวครูเพิ่มเติมความรู้
ผมรู้ไหมอ่ะ ว่าเราจะเล่นเกมกันเมื่อไหร่ว่าเราจะเล่นเกมกันเมื่อไหร่
ถ้าไม่ตั้งใจเรียนไม่ได้เล่นเกมครับตั้งใจฟังครูแป๊บหนึ่งนะลูก ทีนี้เมื่อกี้เราเรียนเรื่องสระอือกับสระแอไปเนาะ สระอือ <coughs> เป็นสระเสียงยาวเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้น คำที่ไม่มีตัวสะกดจะต้องมีออ่างอยู่ข้างๆเนาะ เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นก็จะเป็นสระอือข้างบนแบบนี้ออ่างอยู่ข้างหลังแบบนี้เนาะ วิธีการเขียนนะคะสังเกตจากลูกศรได้เลย1 2แล้วก็ขีดเส้น2เส้น ทีนี้สระแอเนาะ สระแอก็เป็นสระเสียงยาวเหมือนกันเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น วิธีการเขียนก็จะเหมือนกับสระเอแต่สระแอจะมีทั้งหมด2ตัวนะคะ อ่ะทีนี้จะพาไปเล่นเกมแล้ว ไหนใครอยากไปเล่นเกมบ้าง โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ผมครับคุณครู
โอเค เกมนี้ตั้งใจทำขึ้นมานะคะ ถ้า เดี๋ยวทดสอบก่อนนะคะ ว่าได้ยินเสียงไหมเนาะ ถ้าไม่ได้ยินบอกได้เลยนะลูก ได้ยินไหมเอ่ย
ได้ยินค่ะ ได้ยินค่ะ ได้ยินค่ะ
ฟังตั้งใจฟังกติกา กติกามีอยู่ว่า จะมีภาพมาให้ ช่วยกันตอบว่า จะเลือกคำไหนเนาะ ทีนี้ มันจะมีคะแนนให้ในแต่ละรอบนะคะ แต่ละรอบ5คำ5คำถามเนาะจะได้เล่นโบนัส1โบนัส มีทั้งหมด10คำถามแสดงว่าจะได้เล่นโบนัสกี่รอบลูก กี่รอบ
10 รอบ
2รอบ เพราะว่า5คำจะได้โบนัส1คำถามเนาะช่วยกันตอบนะคะอ่ะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
ขอเวลาให้เสียงดังๆได้เลย <laughs> ขอให้เสียงดังๆได้เลยนะคะ โอเคนะ อ่ะพร้อมแล้วไปกันเลย
ผมขอโทษนะ
คำนี้คำไหน แก้แม่แล
แม่
เอาแม่
แม่
เออ
จะขับรถแล้ว โอ้โห เต็ม 100
ได้โบนัสตั้ง108เนาะอ่ะคำถามต่อไป
100
ภาพนี้คืออะไรแงน แหน
แหวน
A B C
แหวน
แหน
ตอบเป็น A B C
7
A B C
ภาพต่อไปเลยเตรียมตัวเตรียมตัว
เยอะมากเลยวันนับ
ลูกแกกาแฟ A B C ตุ๊กแกเนาะตุ๊กแก
มันจิ้งจกเลยอ่ะ
อืม
แต่ นั่นสิ ก็ตั๊กแตน
คำถามต่อไป
303เอาไม่ออก
ตัวอะไรดูนะบอกพูดถึงนะ
แมงกุมแมงมุมแมงชุม
แมงมุม
แมงมุม A B C C แมงมุม
ของเราปิดเสียงได้เลย
คำถามต่อไป แมงฟันแยงฟันแปรงฟันอันไหน
แปรงฟันแปรงฟันแปรงฟัน
แปรงฟันเนาะ
ต้องพูดแบบแปรงฟัน
ช่วงโบนัสเลือกช่วยเลือกการ์ดให้หน่อยนะคะมองดีๆนะมองดีๆตั้งใจมองเลย เอาจะเลือกอันไหนนะ จะได้ลบหรือเพิ่มคะแนน เอาอันไหนเอ่ย1 2 3 4 5เอาไหน
ห้า
ใครเอา5ยกมือใครเอา5ยกมือเดี๋ยวขอนับก่อนนะคะขอนับก่อน1 2 3 4 5เนาะ เดี๋ยวขอนับก่อนนะ6 7
เลขสองเอาเลขสอง
เอาตอนนี้มีทั้งหมด21 7คนอ่ะคนเลือกเลข5 7คนนะคะจำไว้ก่อนนะเดี๋ยว7คนอ่ะใครเอาเลข2ยกมือห้ามยกซ้ำนะ ไหนใครเอาเลข2อ่ะคุณซื้อใครอีก มิลานใครอีกมีไหมเอ่ย ใครเอาเลข2เมกา หมดยังเอ่ย เอาคนเอาเลข5ชนะนะเพราะว่ามีเยอะกว่าเนาะ7เนาะอ่ะเลข5นะจะได้การ์ดอะไรเอ่ยมาดูกัน
ผมเลือก
1 บวก50คะแนน ใช่เลย อ่ะคำถามต่อไปคำถามที่6คือมือ M E
ครับคุณครู
มือไปเดียง
คำถามต่อไปเตรียมตัวเตรียมตัว ระวังไป คำถามที่7นะคะ สะดือกิ้งกือชูมือ สะดือกิ้งกือชูมือคนไหน กิ้งกือ
กิ้งกืออยู่ในห้องน้ำ
คือไม่รู้จักนี้เหรอ
กิ้งกือกิ้ง
กิ้งกือ
คำถามต่อไป ดื่มนมซื้อขายป้ายชื่อ ดื่มนม
นมไซเอ นมดื่มนมหนึ่งนม ช้าแล้วไม่ได้
คำถามต่อไป
เนี่ย มันเยอะมากเลยเรา
พูดนะ
หูอื้อกลางคืน
นอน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 หลับหลับ นอนนอน พอแล้วฟังคุณ
มีที่ไหนนอน
คำถามสุดท้า
เขา ชอบลอก
ย
เข้าใจ
ก็ได้อีกเดี๋ยวคุณครูนะ
ที่มัน
ถ้าได้คะแนนถึง 1,200 ขอรางวัลได้นะคะอ่ะเสื้อยืดลายมือหนังสือ เสื้อยืดลายมือหนังสือ
หนังสือ
ช่วงโบนัส
ตัวเองอ่ะอ่าน
ขอรางวัล
สังเกตการ์ดดีๆนะช่วยกันสังเกตการ์ดดีๆนะจะได้คะแนนเท่าไหร่
เยอะมาก ใช่ได้เยอะอย่างโคตรเลย
ข้าวเลยเคี้ยวข้าวให้หมด เคี้ยวให้หมดก่อนแล้ว
ได้คะแนน 1,154 เนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้สัปดาห์หน้าเราเดี๋ยวหาเกมให้เล่นใหม่เนาะลูกเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก
ไม่ยังอยากเล่นอีก
<laughs> ทีนี้ กลับมาที่เนื้อหาของเราเนาะ คำที่เราเรียนไปแล้วเมื่อกี้ก็คือคำว่าอะไรบ้าง แม่ แม่สะกดยังไงมอแอแม่ คำต่อไปคำว่า แหวนสะกดยังไง หอวอแอนอ
แหวน
หอวอแอนอแหวนคำต่อไป คำนี้สะกดว่าไง แมงมุมมอแอนอแมงมออุมอมุมแมงมุมเนาะคำต่อไปคำว่า
มุม
ตุ๊กแกตุ๊กแกสะกดยังไง โอ ไม้ตี ไม้ตีไม้ตีเหมือนเลขอะไรของไทย เหมือนเลข7ของไทยตุ๊กกอแอแกอ่านว่าตุ๊กแก ตุ๊กแกร้องยังไง โอเค คำต่อไปคำว่าอะไรเอ่ย
แปรงฟัน
แปรงฟันสะกดว่า อรอเองอแปลงฟออะนอฟันอ่านว่าแปรงฟันเนาะ โอเคเก่งทุกคนเลยคำต่อไปนะคะอีก5คำที่เหลือจะเป็นคำที่เป็นสระอะไรเอ่ยมี2ขีด สระอือนั่นเอง ถ้าสระอือ ไม่มีตัวสะกดจะมีอะไรอยู่ข้างๆมัน แต่ถ้ามันมีสระอือแต่สระอือถ้ามีตัวสะกดออ่างจะอยู่หรือหายไป
หายไป
หายไปอ่ะคำแรกคำว่า
มออือมือ
คำว่ามือมออือมือคำต่อไปคำว่า
กิ้งกือ
อ่านสะกดว่ากออีงอกิ้งไม้โทกิ้งกออือกืออ่านว่ากิ้งกือ อ่ะต่อไปคำว่า
ดออื
ดื่มนม
ดื่มนม
คำนี้คำว่าดื่มนมดออือมอดื่มไม่เอกดื่มนอโอมอนม คำต่อไปคำว่า
กลางคืน
กลางคืนสะกดยังไง กอลออางอกลาง ออือนอคืน กลางคืนคำต่อไปคำว่า
หนังสือ
หนัง
หอนออะหนัง สออือสือหนังสือ
หอนออะงอหนังสออือสือหนังสือเนาะ เดี๋ยวมาทบทวนตั้งแต่คำแรกเลย อ่านเป็นคำนะลูกเป็นคำก็คือไม่สะกดนะคำแรกคือคำว่า แม่ คำต่อไปคำว่าแหวน คำว่า แมงมุม
แมงฟัน
คำต่อไปคำว่าตุ๊กอะไร ตุ๊กแก คำต่อไปอ่านว่าแปรง ทีนี้5คำที่เหลือเนาะ คำแรกคำว่าอะไรเอ่ย คำต่อไปอ่านว่ากิ้งอะไร กิ้งกือคำต่อไปคำว่าดื่มอะไร ดื่มนมคำต่อไปอ่านว่ากลาง คำสุดท้ายคำว่าหนัง
หนังสือ
โอเค วันนี้เรารู้จักสระอะไรไปบ้างแล้วนะ สระ
เอสระอือ สระเอสระอือ
กับสระ เอ โอเค วันนี้พอแค่นี้ลูก <laughs> เดี๋ยวไว้อาทิตย์หน้าเรามาเล่นกันใหม่
โอเคครับ
โอเคไหมเอ่ย โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับไม่เห็นครับคุณซื้อไหน
จะเอามาทำไม
คุณซื้ออันไหนเอ่ยลูกคุณครูไม่เห็น
คุณแม่ค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะออกจากห้องได้เลย
สวัสดีค่ะ
โอเคบ๊ายบาย
อันนี้เอามาทำอะไร
อ๋ออันนี้ไม่ได้ให้เอามาครับคุณซืออันนี้เอาไว้เรียนวันพฤหัสกับวันศุกร์ครับ ส่วนวันนี้
บาย
ที่จะเรียนกับครูแป้งเป็นเล่มเล็กๆกับลูกท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะลูก มีไหมเอ่ยเตรียมไว้แบบนี้แหละไม่กล้าใช่ใช่
มีครับใช้เล่มนี้ไหม
ใช่ครับใช่ครับโอเคท่องเตรียมท่องไว้เลยนะลูก
ครูนิ่มครับผมท่องไปวันนั้นแล้วครับ
ท่องกับครูแป้งเหรอครับ
ถ่ายวิดีโอครับ
อ๋อถ่ายวิดีโอ ได้เลยครับ โอเคเยี่ยมมากเลย มีใครฝึกท่องไว้ได้เลยนะลูก คนที่ยังไม่ได้ท่องฝึกท่องไว้ได้เลยโอเคเนาะเดี๋ยวเจอกันอีกวันจันทร์เนาะลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย มีใคร ไหมลูกถามได้เลย
คุณครู
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มีใครสงสัยอะไรอีกถามได้เลยนะคะ โอเคบ๊ายบายลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
แล้ววันนี้เรียนกับ teacher เหมือนเดิมใช่ไหม
ยกถามที่ยกมือถามคุณครับ
ครูครับ
ว่าไงครับ
กับ teacher เหมือนเดิมใช่ไหมเนี่ย
อ๋อวันนี้เราจะเรียน2คนครับก็คือครูนิ่มแล้วก็อีก10 โมงเรียนกับครูแป้ง ครับ ครับผม
ไม่มีเรียนกับ teacher ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นครูแป้งค่ะ โอเคเนาะโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ